คลองแสนแสบเป็นคลองที่ขุดขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สาม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบ เพื่อเชื่อมแม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำบางปะกงเข้าด้วยกัน และเป็นเส้นทางคมนาคมแก่ประชาชน ปัจจุบันกรุงเทพมหานครได้พลิกฟื้นชุมชนริมคลองรวมถึงปรับปรุงทัศนียภาพของคลองให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม เพื่อให้คนกรุงอย่างเราได้เดินทางเชื่อมต่อล้อรางเรือได้อย่างมีประสิทธิภาพ รายการ A Day in Bangkok วันนี้เที่ยวกรุงเทพจะขอพาคุณผู้ชมล่องเรือคลองแสนแสบท่องเที่ยวกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ A Day in Bangkok วันนี้เที่ยวกรุงเทพ ปัจจุบันนี้คลองแสนแสบถือได้ว่าเป็นคลองสายหลักของกรุงเทพมหานครที่ประชาชนนิยมมาใช้บริการเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเพื่อไปทำงานหรือว่าการเดินทางเพื่อการท่องเที่ยวนะคะ และจุดที่กูยืนอยู่ตรงนี้ก็คือต้นสายของเรือโดยสารคลองแสนแสบ ซึ่งที่นี่ก็คือท่าเรือผ่านฟ้าลีลาศค่ะ เรือโดยสารคลองแสนแสบเป็นบริการเรือด่วนในคลองแสนแสบและคลองมหานาค มีเส้นทางระหว่างท่าสะพานผ่านฟ้าลีลาศเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย ยาวไปจนถึงท่าวัดศรีบุญเรืองเขตบางกะปิ โดยมีจุดต่อเรือที่ท่าประตูน้ำ ปัจจุบันมีทั้งหมด ยี่สิบแปด ท่าเรือ ค่าโดยสารเริ่มต้นที่ แปดถึงสิบแปด บาทเท่านั้น ซึ่งเรือโดยสารคลองแสนแสบจะให้บริการทุกวัน วันธรรมดาจะให้บริการตั้งแต่ ห้านาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ส่วนในวันเสาร์และวันอาทิตย์ หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะให้บริการตั้งแต่ ห้านาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบเก้านาฬิกาค่ะ ในระหว่างที่เรารอเรือเพื่อการเดินทางท่องเที่ยวของเราในวันนี้ คุณผู้ชมสามารถเดินมาบริเวณนี้เพื่อตรวจสอบตารางการเดินเรือได้ค่ะ เขาจะมีป้ายประชาสัมพันธ์ตารางแล้วก็เส้นทางการเดินเรือค่ะ ซึ่งในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนนั้นจะมีเรือไว้คอยบริการทุก ห้าถึงเจ็ด นาที และชั่วโมงไม่เร่งด่วนจะมีเรือไว้คอยบริการทุก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ ต้องยอมรับจริงๆว่าคลองในกรุงเทพมหานครดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากค่ะ ภาพคลองแสนแสบในอดีตที่เคยมีน้ำเน่าเสียมีขยะลอยอยู่เต็มไปหมด ปัจจุบันคลองแห่งนี้แทบไม่เหลือขยะเลยนะคะ ด้วยความที่ทางกรุงเทพมหานครเข้ามาพัฒนาคลอง ยกระดับคุณภาพชีวิตของคนริมน้ำ วิถีชีวิตที่ทำให้คลองจากที่เป็นหลังบ้านไม่มีชีวิต พอมีการเดินทางทางเรือมีกิจกรรมทางน้ำ เลยทำให้คูคลองกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งค่ะ พอคลองมีชีวิต คนก็จะหวงแหนและรักคลองมากขึ้น และทำให้คลองสะอาดมากขึ้นอีกด้วยนะคะ จุดแรกที่เราจะมาท่องเที่ยวกันในวันนี้นะคะ ก็คือตลาดโบเบ้ค่ะ ซึ่งถ้าใครเดินทางมาจากท่าเรือผ่านฟ้าลีลาศหนึ่งท่าเท่านั้นก็จะมาถึงตรงนี้ท่าเรือโบเบ้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่ตั้งของตลาดโบเบ้ซึ่งเป็นแหล่งช้อปปิ้งเครื่องแต่งกายใจกลางเมืองเราค่ะ ไปค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปหาเสื้อผ้าสวยๆในราคาถูกแสนถูกกันค่ะ ตลาดโบเบ้เป็นตลาดขายส่งเสื้อผ้าสำเร็จรูปที่ใหญ่ที่สุด ตั้งอยู่ริมคลองผดุงกรุงเกษม ช่วงระหว่างสะพานกษัตริย์ศึกกับตลาดมหานาค เสื้อผ้าส่วนใหญ่จะขายกันเป็นลักษณะยกโหล เรียกได้ว่าตลาดแห่งนี้ถูกยกให้เป็นตลาดที่ขายเสื้อผ้าราคาถูกที่สุดของกรุงเทพมหานคร การขายส่งสินค้าบริเวณด้านนอกตลาดโบเบ้จะเริ่มตั้งแต่เวลา สองนาฬิกาเป็นต้นไป ต่อจากนั้นเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกา แผงลอยและอาคารพาณิชย์ซึ่งตั้งอยู่ด้านในก็จะเปิดขายตลอดทั้งวัน นอกจากนี้บริเวณใกล้ๆกับตลาดโบเบ้ยังมีมัสยิดมหานาค เป็นมัสยิดและชุมชนชาวมุสลิมเก่าแก่แห่งหนึ่ง ซึ่งอพยพมาจากทางจังหวัดปัตตานี เข้ามาตั้งถิ่นฐานในย่านนี้ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ซึ่งอยู่ติดกับคลองมหานาคค่ะ หลังจากที่กู๊ดช้อปปิ้งเสื้อผ้าสวยๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มายืนรอเรือกันอยู่ที่ท่าเรือตลาดโบเบ้ค่ะ สถานที่ต่อไปที่เราจะไปท่องเที่ยวกันก็คือชุมชนบ้านครัวเหนือค่ะ จากท่าเรือตลาดโบเบ้คุณผู้ชมสามารถใช้บริการเรือโดยสารคลองแสนแสบ แล้วมาลงที่ท่าเรือชุมชนบ้านครัวเหนือได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้กูอยู่กับคุณนิพนธ์มนูทัศน์นะคะ เป็นหนึ่งในตระกูลผู้ทอผ้าไหมบ้านครัวรุ่นที่สามนะคะ อยากจะสอบถามนิดนึงค่ะว่าความพิเศษของผ้าไหมบ้านครัวเนี่ยคืออะไรคะ
คือผ้าไหมบ้านครัวนี่ที่พิเศษสุดคือการที่เราทอผ้าที่มีความละเอียดมีเอาใจใส่ในการทอ
อืมค่ะ
แล้วก็ผลงานออกมาก็เลยมันก็เลยเป็นจุดเด่นในการที่เราสามารถที่จะขายผ้าเราได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งวัตถุดิบที่เรามันนำมาใช้เนี่ยเป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ เราทอด้วยจิตวิญญาณคนงานที่นี่เป็นคนงานเก่าแก่ตั้งแต่สมัยคุณแม่อะไรก็เราทอกันมาตั้งนาน
อืม
ระยะเวลานานจุดเด่นของผ้าไหมเราเนี่ยหนึ่งเงาสองเนื้อแน่นสามสีสันสี่ลวดลายนี่จะต่างกับทั่วทั่วไป
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะผ้าที่ตัวที่เราที่ที่ถือผมอยู่เนี่ยอันนี้อันนี้จะเป็นผ้าที่พิเศษที่เราทำขึ้นมาเป็นผ้าที่ธรรมชาติเลยถ้าจะไม่ได้ฟอกไม่ได้ย้อมเลยเมื่อเราเห็นพิจารณาดูแล้วว่าเป็นผ้าที่มันไม่แตกต่างที่เราทำอยู่
ค่ะ อืม
จึงได้นำผ้าผืนนี้ถวายให้สมเด็จพระเทพท่านพิจารณาดูว่าจะใช้นามพระท่านได้ไหมเมื่อเราถวายไปเรียบร้อยแล้วท่านพิจารณาเรียบร้อยก็ได้พระทานชื่อมาว่าเป็นผ้าไหมเหลืองสิรินธรตามพระนามท่านขึ้นมา
อืม เป็นผ้าที่ทรงคุณค่ามากเลยนะคะ ทีนี้อะค่ะ ได้ยินมาว่าที่นี่เนี่ยนอกจากจะมีเป็นผ้าไหมให้เราได้เข้ามาดูแล้ว ขั้นตอนกระบวนการต่างๆที่นี่ก็ทำเองหมดใช่ไหมคะ
ใช่กระทั่งย้อมกระทั่งสีต่างๆนี่เราเราก็จัดเองเราจะมีเราจะมีโรงย้อมเราจะมีคนทอจะมีทุกอย่างนี่เขาเรียกว่าทำที่นี่เองหมดเพราะฉะนั้นถ้าบอกอยากจะดูรายละเอียดในการทอผ้าเดี๋ยวทางผมเนี่ยจะพาไปชมในการทอผ้าของเรา
อืม
หลังจากเราย้อมไหมดิบเรียบร้อยแล้วแล้วเป็นสีต่างๆเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาตากจนแห้งแล้ว ตรงนี้เป็นแผนกกอขึ้นมา
อ๋อ
เราจะต้องกอจับไหมที่ใจเนี่ย
ค่ะ
เข้ามาในหลอดใหญ่นี่ก่อน
อ๋อค่ะ
พอจากหลอดใหญ่นี่เราเข้ามากอในหลอดเล็กถ้าบอกเราไม่กอหลอดเล็กเนี่ยมันใส่ไปในกระสวยไม่ได้เราก็จะทอไม่ได้อันนี้เขาเรียกว่ากระสวย
อืม ค่ะ
มันจะมีมันจะมีมันจะมีเงี้ยงของมันจะใส่เข้าไปอยู่ในนี้อันนี้มันจะวิ่งไปวิ่งมาในบนผ้าแล้วก็เราก็ทอขัดไปขัดมา มันจะเกิดเป็นผ้าขึ้นมา เนี่ยคือวิธีการก็มีเท่านี้แหละ
อืม แต่กว่าจะได้แต่ละผืนนี้ใช้เวลานานมากเลยนะคะ
ก็ก็ก็หลานึงก็ประมาณสี่สิบห้านาที
อ๋อ
วันหนึ่งถ้าบททอกันเต็มที่ก็ประมาณหกเจ็ดหลา
อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่พลาดไม่ได้หากมาชุมชนบ้านครัวเหนือ นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์บ้านจิมทอมสัน ที่นี่เรียกได้ว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ผ้าไหมที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก แต่เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้ที่นี่ปิดให้บริการชั่วคราวค่ะ
คุณผู้ชมคะ การท่องเที่ยวในเมืองของเราวันนี้จะใช้บริการเรือโดยสารตลอดทั้งเส้นทางค่ะ เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงสภาพบรรยากาศของคูคลองในกรุงเทพมหานคร ที่เดินทางได้อย่างสะดวกสบายแล้วก็ง่ายดายค่ะ อีกหนึ่งท่าที่เรากำลังจะเดินทางไปกันนะคะ ก็คือท่าเรือสะพานหัวช้าง ซึ่งถือได้ว่าเป็นใจกลางย่านเศรษฐกิจสำคัญของกรุงเทพมหานครเลยค่ะ
เมื่อเดินมาจากท่าเรือเราก็จะเจอกับสะพานหัวช้าง หรือสะพานเฉลิมล่า ห้าสิบหก เป็นหนึ่งในสะพานชุดเฉลิมสะพานที่ สิบห้า สร้างข้ามคลองบางกะปิหรือคลองแสนแสบที่ถนนพญาไทเพื่อเชื่อมทางระหว่างพระนครให้ต่อกันทั้งตอนเหนือและตอนใต้ คู่กับสะพานเฉลิมโลก ห้าสิบห้า สะพานนี้ตั้งอยู่ติดกับวังสระประทุม สะพานเฉลิมล่า ห้าสิบหก เป็นสะพานที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาที่ ห้าสิบหก จากสะพานหัวช้างเดินมาไม่ไกลเราก็จะพบกับหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร ตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางเมือง ติดกับสถานีรถไฟฟ้าสนามกีฬาแห่งชาติ และอยู่ใกล้กับย่านช้อปปิ้งและห้างสรรพสินค้าหลายแห่ง
คุณผู้ชมคะ การที่เราได้มาล่องเรือท่องเที่ยวคลองแสนแสบนั้น นอกจากจะทำให้เราได้เห็นวิถีชีวิตของผู้คนริมน้ำแล้ว ก็ยังได้สัมผัสบรรยากาศของเส้นทางคมนาคมอีกอย่างหนึ่งของกรุงเทพมหานคร เพราะกรุงเทพมหานครไม่ได้มีแค่ถนนหนทางเป็นเส้นทางสัญจรเท่านั้นค่ะ กรุงเทพมหานครนั้นมีการเชื่อมต่อการเดินทางอย่างครบวงจรทั้งล้อรางและเรือค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอเชิญคุณผู้ชมทุกท่านร่วมสนุกตอบคำถามกับทางรายการ ผ่านช่องทางออนไลน์เพื่อลุ้นรับรางวัลสุดพิเศษ สำหรับคำถามประจำวันนี้มีอยู่ว่า สะพานหัวช้างมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไร หนึ่ง สะพานเฉลิมล่า ห้าสิบหก สอง สะพานเฉลิมโลก ห้าสิบห้า ทราบคำตอบแล้วส่งมาได้เลยที่ Facebook Bangkok Tourism Division นอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการ A Day in Bangkok วันนี้เที่ยวกรุงเทพได้ทาง Facebook และ YouTube Bangkok Tourism Division.